ช่างฝีมือแอร์รถยนต์ บริการซ่อมแอร์รถยนต์รับเปลี่ยนหม้อน้ำโดยช่างผู้มีความชำนาญ ประสบการณ์สูง รับซ่อมแก้ไขดัดแปลงแอร์รถยนต์ทุกชนิด แอร์รถยนต์เย็นไม่ดีมีปัญหาเชิญมาที่นี่ครับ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  ลมออกค่อยนะ ลมไม่ฟู่อ๋อ
ไอตัวพวกนี้เหมือนมันเจ๊ง <laughs> ตั้งแต่ตอนผมซื้อมาแล้ว แต่ตอนผมซื้อมาตรงลมตรงกลางเนี่ยมันไม่แรงครับมันไปแรงตรงริมสองข้าง
โอเคครับ โอเค นี่ลมค่อยนะครับ
ครับ
โอเคเดี๋ยว ตรวจเช็คให้ครับเดี๋ยว น้ำยาแอร์ก็น้อย ลมค่อยน้ำยาแอร์ก็น้อย น้ำยาแอร์ก็ขาด แอร์ไม่มีความเย็นนะครับ ข้างออกไปฝาล่างออกไปแล้วครับ เราจะมาแกะมอเตอร์ ทีนี้มันก็อยู่ลักษณะนี้นะครับ สองตัว มาดูมอเตอร์ทำไมมันไม่มีแรงครับ เราก็เลื่อนตรงนี้ เลื่อนมาตรงนี้ ฝั่งตรงนี้เราก็เลื่อนมาตรงนี้ แล้วก็เอามันออกมา แค่นี้ เราจะเห็นมอเตอร์นะครับ เราจะเห็นมอเตอร์ตัวนี้ อยู่นี่นะครับมอเตอร์ ไปดูฟิลเตอร์ก่อนนะ ฟิลเตอร์แล้วก็ถอดนี่ เลื่อนมานี่ เลื่อนมานี่ นี่ก็เลื่อนมานู่น ครับนี่ก็เลื่อนมานู่น แล้วก็งัดลงมา ดูฟิลเตอร์กัน โอ้ฟิลเตอร์ ก็สกปรกเหมือนกันนะครับ ฟิลเตอร์ก็ดำ ปุ๊บ มากันที่ถอดมอเตอร์ออกมาดูครับทำไมมันไม่มีแรง โอเค มอเตอร์ถอดมาแล้วครับ มอเตอร์ถอดมาแล้ว
ตัวนี้มันซ่อมได้ไหมครับ ตัวนี้มันเสียป่ะครับ
ตัวนี้ไม่มีแรงนะพัดลมไม่มีแรง โอเค พัดลมไม่มีแรง มอเตอร์ไม่มีแรงนะครับ นี่เด็ดเปิดแรงสุดเลยยังไม่มีแรงโอเคครับ เปิดเบอร์สุดแล้วก็ไม่มีแรง โอเคพอครับพอแล้วครับ มอเตอร์ไม่มีแรง
อ้าว
กดเลขศูนย์ก่อนเลขศูนย์ก่อน ตอนนี้ทำงานแล้วครับเอาเบอร์3ครับเบอร์3เบอร์4ครับเบอร์4โอ้แรงฟู่เลยนะครับโอเคครับพอครับปิดเลยครับปิดเลย ปิดเลยครับปิดเลย กดเลขศูนย์เลยครับปิดเลขศูนย์เลย นี่ก็ใส่เข้าไปนี่แปลงมอเตอร์นะครับ
แปลงมาเยอะแล้วใช่ไหมครับ
ครับ นี่เป็นมอเตอร์รุ่นใหม่นะครับ แต่ตัวนี้ผมใช้ตัว resistor นี่ เป็นของเทียบครับ แต่ของแท้แพง ลมออกแล้วครับลมออกแล้วครับ โอ้ลมฟู่เลยเสียงลมฟู่เลยครับตอนมาลม ไม่มีลมเลยฮะ เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งไม่ทำงานนะครับ วันนี้ของพี่มา มือหนึ่งของพี่เขาไม่ทำงานนะครับ แต่ทำงานเบอร์สอง ตัวนี้น่าจะกล่องไม่ค่อยดีแต่พี่เขาไม่ซีเรียสครับตัวนี้ <laughs> ข้างล่างนี่ก็ประกอบไปแล้วครับใส่เข้าไปแล้ว ใส่เข้าไปแล้วครับ โอเค
ตัวนี้อาจจะไม่ได้ เออ
เติมยาด้วยครับเติมยาด้วย
ทีนี้พี่โจ
เติมน้ำยาแอร์ด้วยเติมน้ำมันคอมด้วยอันนี้ปลูกน้ำมันคอม เติมน้ำมันคอมให้ด้วย
แต่ว่า ตัวนี้มัน
น้ำยาแอร์ขาดเยอะขาดเยอะเลย
ต่อ
น้ำยาแอร์ขาดเยอะ
ไอ้ตัวนี้เติมอะไรครับ
น้ำมัน ตอนนี้มันก็พอใช้ได้อยู่ พัดลมหยุดแล้วครับ ลมหยุดแค่นี้นะครับ ตอนนี้เบื้องต้นลงมา10องศานะครับ10องศาแต่เย็นเจี๊ยบนะครับเย็นเจี๊ยบแต่ทำไมมันอุณหภูมิลง ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับลง10องศานี่ก็ถือว่าหนาวแล้วครับ เบื้องต้น10องศาแต่ก็
9.6 นี่ก็ต้องใส่เสื้อกันหนาวแล้ว
นี่ก็หนาวแล้ว
ครับ
ลงมาแล้ว เอาขึ้น10เสร็จแล้วพอเปิดประตูปั๊บขึ้น10เลย ฝั่งนี้ไม่ขึ้นเร็วอย่าง กี่นาทีเนี่ย โอเคเมื่อกี้ลง9ตอนนี้ขึ้นมา10แล้วครับเปิดประตูปั๊บขึ้นเลย โอเคลง9 9.6 9.9เติมยาเรียบร้อยแล้วครับ